สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม BT Panic วันนี้เรามาอยู่กับเกม venge dot io วันนี้ผมจะให้ทุกคนมาดูช็อตที่ผมได้เล่นเจ้าตัวนินจา เจ้านินจาคนนี้มีชื่อว่าชิน ใช่ ชิน เป็นสาย assassin นินจา ลอบสังหาร ปะชา เราไปเรียนรู้ skill ของเจ้าชินกันก่อนเลยดีกว่า skill แรกก็คือการปาดาวกระจาย และ skill ที่สองก็คือการพุ่งไปข้างหน้าแล้วฟันศัตรู เป็น skill การโจมตีระยะประชิดที่โคตรมัน และบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าเล่นเป็นนะ โคตรมันบอกเลย ทั้งยิงทั้งปาดาวกระจายทั้งพุ่งไปฟันข้างหน้า โคตรมัน ไปดูช็อตที่ผมเล่นกันเลย
お。
ว้าว โอ้ย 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 โอ้ปืน เอ เค ว่ะ เฮ้ย ไม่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  เย้ โอ้ฮะ อะไรเนี่ย <laughs>
Much better. Time for the master stroke. Time for the master.
力がみなぎる。
และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับทุกคน เป็นไง มันดูดีไหม มันดูเพลินนะ ตอนผมเล่นอะรู้สึกได้เลยว่าแบบไอเชี่ยโคตรมันอะกดแบบคอมโบรัวๆ โอ้โห แล้วก็ตายรัวๆด้วยเช่นกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย